ต่อจากนี้ไป ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้ บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจให้ว่างๆ คราวนี้ เราก็มาสมมุติว่า ภายใน ร่างกายของเรานะปราศจากอวัยวะ ไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น สมมติให้เป็นที่โล่งๆว่างๆเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง กลวงภายใน คล้ายๆท่อแก้วท่อเพชรใสๆสมมติให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายใน คล้ายๆท่อแก้ว ท่อเพชรใสๆ คราวนี้ เราก็มา นึกถึงคำสอน ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ที่ท่านสรุปคำสอนเอาไว้ว่า หยุด เป็นตัวสำเร็จ หยุดเป็นตัวสำเร็จ คือใจของเราเนี่ยปกติมันไม่หยุด มันวิ่ง ไปในอารมณ์ต่างๆคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ สารพัดเรื่อง คนสัตว์สิ่งของ ตึกรามบ้านช่องครอบครัวเป็นต้น มันไม่หยุดไม่นิ่งเลย เอาใจที่แวบไปแวบมานั่นแหละ ไม่หยุดมันนิ่ง หยุดนิ่ง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือ ขึ้นมา2 นิ้วมือ ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้นะจ๊ะ เป็นที่หยุดใจอย่างถาวร ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ หยุดอย่างเดียว ไม่ต้องไปทำอย่างอื่นเลย หยุดอย่างเดียว นี่มันน่าอัศจรรย์จริงๆไม่มีคำสอนไหนจะวิเศษเท่ากับคำว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จ คือไม่ต้องอ่านไม่ต้องท่องจำ ไม่ต้องขีดเขียน ไม่ต้องไปค้นคิด เขียนก็ไม่เขียนอ่านก็ไม่ต้องอ่านฟังก็ไม่ต้องฟังอะไรมาก คิดก็ไม่ต้องคิด หยุดอย่างเดียวเนี่ย คือพอหยุดไปแล้วเนี่ย พอถูกส่วน ร่างกายเราจะโปร่ง โล่งเบาสบาย ตัวจะขยาย แล้วก็หายไปเลย แสงแห่งความบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นแสงแก้วเนี่ยจะเกิดขึ้น เรืองรองเหมือนฟ้าสางๆแล้วก็สว่างเพิ่มขึ้น เหมือนดวงอาทิตย์7 โมงเช้า8 โมง9 โมง10 โมง11 โมงถึงเที่ยง ไม่มีบ่ายไม่มีคล้อย สว่างเหมือนอาทิตย์เที่ยงวัน หรือยิ่งกว่านี้ คือดวงอาทิตย์เที่ยงวัน2 ดวงบ้าง3 ดวงบ้าง หลายๆดวงบ้าง เอาความสว่างทั้งหมดมารวมกัน แต่เป็นแสงที่เนียนตาละมุนใจ แสงแห่งความบริสุทธิ์ของใจ ที่ปราศจากนิวรณ์ ปราศจากความหมองของใจ ใจจะใสใส ใจจะใสใส แล้วก็จะเห็นความใสปรากฏเกิดขึ้นในกลางแสงสว่าง เป็นดวง ดวงใสใส ใสเหมือนเพชรหรือยิ่งกว่านั้น ใหม่ๆอาจจะใสเหมือนน้ำ เหมือนกระจกคันช่องส่องเงาหน้า เหมือนแก้ว แล้วก็เหมือนเพชร หรือยิ่งกว่าเพชร จะใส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  แล้วก็จะเห็นจุดสว่างเล็กๆเท่ากับปลายเข็มอยู่ใน กลางดวงใสๆ ให้หยุดต่อไปเรื่อยๆ พอหยุดไปเรื่อยๆเนี่ยดวงก็สว่างขยาย ดูนะจ๊ะไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะ แล้วเดี๋ยวก็จะเห็นดวงศีลดวงสมาธิ ดวงปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ แล้วก็จะเห็นกายกายในกาย กายมนุษย์ละเอียด หน้าตาเหมือนตัวเรา ท่านหญิงเหมือนท่านหญิงท่านชายเหมือนท่านชาย นั่งขัดสมาธิเจริญสมาธิภาวนาหันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวเรา แล้วก็ไม่ต้องคิดอีกไม่ต้องพิจารณา หยุดอย่างเดิมนะอย่างเดียว เดี๋ยวกายก็ขยาย เห็นดวงธรรมอีกชุดหนึ่ง แล้วก็จะเข้าถึงกายทิพย์หยาบ กายทิพย์ละเอียด กายรูปพรหมหยาบกายรูปพรหมละเอียด กายอรูปพรหมหยาบ กายอรูปพรหมละเอียด กายธรรมโคตภูหยาบกายธรรมโคตภูละเอียด เป็นกายองค์พระ ชัดใสแจ่มเลย หยุดอย่างเดียว รู้เรื่องเลยกายนี้ เรียกว่าพระธรรมกาย กายเนี่ยพอหยุดก็เห็น เห็นก็รู้ ต้องรู้ทั้งเห็น กายนี้เรียกว่าพระธรรมกาย เป็นกายผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วนะ จึงกระทั่งเห็นกายธรรมพระโสดา หน้าตัก5 วาสูง5 วา กายธรรมพระสกิทาคามีหน้าตัก10 วา สูง10 วา กายธรรมพระอนาคามีหน้าตัก15 วาสูง15 วา กายธรรมพระอรหันต์หน้าตัก20 วา สูง20 วา ใส บริสุทธิ์ เห็นไปตลอดเลย เห็นไปรู้ไปด้วยหยุดอย่างเดียว ไม่หยุดไม่สว่างไม่สว่างก็ไม่เห็นไม่เห็นก็ไม่รู้ เห็นไหมจ๊ะมันเรียงกันมาอย่างเนี้ย เห็นเลย แล้วก็เห็นกิเลสที่มันบังคับด้วย แล้วก็รู้ด้วยเรียกว่าอะไรก็รู้ บังคับกายมนุษย์ อภิชฌาพยาบาทมิจฉาทิฏฐิ ลักษณะเป็นอย่างไรก็เห็น แล้วก็รู้ด้วยเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ไม่ต้องไปพิจารณาอะไรไม่ต้องไปคิดอะไรเลย คิดก็คิดไม่ออก เพราะมันอยู่เหนือความนึกคิด เนี่ยหยุดอย่างเดียวเดี๋ยวก็รู้อันนี้เรียกโลภะอันนี้โทสะอันนี้โมหะ อันนี้ราคะโทสะโมหะอันนี้กามราคานุสัยปฏิฆานุสัยวิชานุสัย อันนี้สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสเป็นต้นเรื่อยไปเลย จนกระทั่งอันนี้เรียกอวิชชา เห็นไหมจะไม่ได้คิดเลย ไม่ได้คิดไม่ได้เขียนไม่ได้อ่าน ไม่ต้องไปพิจารณาอะไรนิ่งอย่างเดียวเห็นไปเรื่อยๆ เห็นไปรู้ไปเห็นไปรู้ไปเขาจึงเรียกว่าตรัสรู้ จนกระทั่งหลุดไปเป็นชั้นๆเลย หลุดไปเรื่อย เห็นขันธ์ห้า อายตนะ12ธาตุ18แต่ละอย่างมันมีอยู่อย่างเนี้ยขันธ์ห้าห้าอย่างมีอะไรบ้าง ก็เห็นไป เห็นแล้วก็รู้ว่าเรียกอย่างนั้นอย่างนี้มีคุณสมบัติอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยกระทั่งอริยสัจสี่ก็ไม่ได้พิจารณา อันนี้ก็เห็นว่ามันเป็นทุกข์เป็นอย่างนี้ สมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ก็เป็นอย่างนี้อย่างนี้ นิโรธเป็นอย่างนี้มรรคเป็นอย่างนี้ ไปเรื่อยเลย นี่แหละหยุดเป็นตัวสำเร็จ หยุดเป็นตัวสำเร็จ ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ ถอดกายออกเป็นชั้นๆได้ก็หยุดนี่แหละ จะไปนรกไปสวรรค์ก็หยุดอย่างเดียว หยุดนิ่ง อยู่ในกลางกายธรรม เมื่อทำเป็นภาษีมีความชำนาญแล้วเนี่ย จะโน้มน้าวไปตรงไหนก็ได้ ไปถึงมันก็ไปเห็นเห็นแล้วมันก็รู้นะ ตรงนี้เรียกว่า ยมโลก มีกำแพงอย่างนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนั้น มองตามไปเรื่อยๆเห็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นหยุดอย่างเดียว ไม่ได้ทำอะไรเลย อรุณสวรรค์ชั้นนี้เป็นอย่างนี้ พอหยุดก็ไป ธรรมกายขยาย ธรรมกายละเอียดขยาย เราจะดูภพภูมิไหนก็เอาภพภูมินั้น ตั้งภพภูมินั้น เป็นกสิณ เดินสมาบัติในนั้นก็วืดลงไป ก็หยุดอย่างเดียวก็ไปรู้ไปเห็น อ๋อนี่ชั้นจตุมหาราชิกา มีมหาราชทั้งสี่ปกครอง ในทิศต่างๆนั่นก็มองไป อันนี้ชั้นดาวดึงส์มีท้าวสักกะเทวราช จอมเทพ ปกครอง มีวิมานเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ปราสาทเวชยันต์อย่างนั้นอย่างนี้ มีสวนมีสระมี ธรรมสภามีอะไรก็หยุดอย่างเดียวนั่นแหละหยุดต้องให้สนิท เห็นไหมจ๊ะว่าอานุภาพของหยุดเนี่ย มันยิ่งใหญ่มหาศาลทีเดียว พระเดชพระคุณหลวงปู่ของเรา ผู้ค้นพบวิชาธรรมกายนี่แหละ จึงสรุปมาว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จนี่ หยุดเป็นตัวสำเร็จ หยุดอย่างเดียวเท่านั้นแหละไม่ต้องทำอะไร เห็นไหมจ๊ะเห็นอานิสงส์เห็นอานุภาพไหม เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมืดสว่างไม่ต้องไปคำนึงถึง หยุดให้เป็นซะก่อนนะลูกนะ หยุดให้เป็นนะจ๊ะ ฝึกหยุดฝึกนิ่งเนี่ย ฝึกมันทุกวันนั่งนอนยืนเดินแล้วก็ฝึกไป อย่างสบายสบาย ลำบากไม่มีทางเห็นต้องสบาย นั่งแบบเบิร์ดเบิร์ดอย่างนั้นแหละ เบิร์ดเบิร์ดหน้ายิ้มยิ้มสบายสบาย ให้มัน alert alert หน่อยมีชีวิตชีวา ใจมันหยุดมันนิ่งใจใส ถ้าไปนั่งถอดถอนใจนะยาก เห็นยาก ถ้านั่งแบบสบายสบาย เดี๋ยวมันก็หยุดได้ใจเนี่ยชอบสบายนะ เราคงได้ยินคำว่าอยู่เย็นเป็นสุข ที่ตรงไหนเย็น ที่ตรงไหนสบาย ที่เป็นสุข ใจชอบอยู่ตรงนั้นแหละ อยู่เย็นเป็นสุข เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้มันสบายสบาย ให้มันเบิกบานให้มันแช่มชื่น หยุดอย่างเดียว เนี่ยหยุดอย่างเดียว เห็นไหมจ๊ะมันเริ่มง่ายเข้า เราเริ่มหมดความกังวลว่าจะเห็นภาพหรือไม่เห็นภาพก็ตามไม่คำนึงถึงแล้วจะฝึกหยุดฝึกนิ่งอย่างเดียว มืดก็หยุดสว่างก็หยุดเห็นดวงก็หยุดเห็นกายก็หยุด เห็นองค์พระก็หยุดหยุดหยุดก็ไปเรื่อยๆง่ายอย่างนี้นะจ๊ะ มันไม่ได้ยากอะไรจนกระทั่ง มันเหลือวิสัย แต่ก็ไม่มีทางลัดอื่นใดอยู่ดี ต้องสั่งสมหยุดกับนิ่งนี่แหละ ให้มีชั่วโมงหยุดชั่วโมงนิ่งชั่วโมงกลางให้มันเยอะๆไม่ว่าเราจะทำภารกิจอะไรก็ตาม ต้องฝึกหยุดฝึกนิ่ง ใจให้มันใสใส แช่มชื่นเบิกบาน ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์อะไรก็ตาม ก็ต้องชุ่มชื่นเบิกบาน ในทุกสถานการณ์ ใจใสๆอย่างนี้แหละ จึงจะเป็นตัวสำเร็จ จับหลักให้ได้นะลูกนะ จับแล้วเราก็ฝึกให้ได้ด้วย ให้สม่ำเสมอ รักธรรมะให้มากๆ เพราะธรรมะนี่แหละ จะเป็นเพื่อนตายสำหรับเรา อยู่เคียงข้างกับเราตลอดไป ไม่ว่าเราจะอยู่ตามลำพังในป่าเขาห้วยหนองคลองบึง ไม่มีเหงา ไม่มีเศร้าสร้อย ซึมเซ็งเครียดเบื่อกลุ้มไม่มีเลย มีแต่ความสบาย นี่ธรรมะ เป็นเพื่อนตายสำหรับเรา เป็นที่พึ่งที่ระลึก สิ่งอื่นไม่ใช่ และใครว่านั่งธรรมะไม่สนุก สู้ดูหนังดูละครไม่ได้ โอ้ ธรรมะสนุกกว่าดูหนังดูละครอีก พอเราหยุดใจได้เท่านั้นแหละ ได้ศึกษาวิชาธรรมกายแล้ว แล้วก็มาเรียนวิชาสาม เรียนปุพเพนิวาสานุสติญาณ ดูหนังดูละครเกี่ยวกับเรื่องตัวของเรานี่แหละ ย้อนยุคไปเลย เหมือนรีวายเทปชีวิต ดูย้อนกลับไป ยิ่งกว่าดูหนังดูละครในจอทีวี เนี่ยเราก็ดู ชีวิตของเรา ที่ผ่านมา ซึ่งมันมีประโยชน์มากทีเดียว ที่จะทำให้เราเนี่ย เข้าใจความจริงของชีวิต พอเข้าใจแล้วจะเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายเรื่องที่ไม่เป็นสาระ พอเบื่อหน่ายก็คลาย คลายความยึดมั่นถือมั่น พอคลายก็หลุดพ้น จากสิ่งที่เคยติดยึด พอหลุดพ้นจิตก็บริสุทธิ์ จิตจะบริสุทธิ์ เป็นกุศลธรรมเลยเกลี้ยงเกลา พอบริสุทธิ์ก็หยุดนิ่ง หยุดนิ่ง พอหยุดก็ดับ พอดับก็เกิดเป็นดวงเป็นกาย นี่เห็นไหมจะมาเรียงกันมา ซึ่งภาษาทางวิชาการเขาใช้คำนี้ว่า นิพพิทาวิราคะวิมุตติวิสุทธิสันตินิพพาน นิพพิทาคือเบื่อ ชีวิตที่ไร้สาระ ที่มันตรึงเอาไปติดกะโหลกกะลาไอไปเที่ยวสนุกสนานเพลิดเพลิน ปล่อยเวลาให้มันไปเปล่าประโยชน์ นะบางครั้งก็หัวเราะบางครั้งก็ร้องไห้ อย่าร้องไห้เพราะว่าลงไปในอบายอย่างนั้นแหละ หัวเราะเพราะว่าพ้นแล้ว เห็นแล้วมันเบื่อ นิพพิทาวิราคะก็คลาย คลายความ ผูกพันยึดมั่นถือมั่น ในคนในสัตว์ในสิ่งของ ตัวเราของเรา เป็นต้น วิมุตติก็หลุดพ้นเลยหลุดออกมาเลย ตอนหลุดเนี่ยใจจะขยายแล้วแหละหลุด วิมุตติ หลุดแล้ว วิสุทธิจิตบริสุทธิ์เป็นกุศลธรรมเลย เกลี้ยงเกลาผ่องใส เกลี้ยง ใจเกลี้ยงเกลี้ยงโล่งๆสบายสบาย วิสุทธิ สันติคือหยุด ใจหยุดเลยสันติ หยุดนิ่งสงบ หยุดแล้ว หยุดนิ่งเลย ไม่มีความนึกคิดใดๆนิพพานดับ วุบไปเลย ดับไปเลยวุบ ตกศูนย์ไปเกิดมาเป็นดวง ใสๆเห็นปฐมมรรคต้นทางที่จะไปสู่นิพพาน เป็นดวงใสๆเดี๋ยวก็เห็นกายในกายกายในกาย กระทั่งเข้าถึงพระธรรมกาย แล้วก็ข้ามวัฏฏะสงสารได้ด้วยพระธรรมกายนั่นแหละ นี่จับหลักให้ได้นะลูกนะ นิพพิทาวิราคะ วิมุตติวิสุทธิสันตินิพพานหกอย่างนี้ จำไว้ให้ดีนะลูกนะ คืนนี้ก็เช่นเคยใครเหนื่อย ใครง่วงใครเพลีย ใครตึง ก็ปล่อยให้หลับ ในกลางอู่แห่งทะเลบุญ พอสดชื่นตื่นมาแล้วก็นั่งต่อทำต่อ ใครเมื่อยก็ขยับ ใครฟุ้งก็ลืมตา แล้วก็ว่ากันใหม่ทำอย่างนี้นะลูกนะ ให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ